สวัสดีครับ คืนนี้ ขอพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวหลอนๆจาก ปั๊มน้ำมันร้างกลางทาง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเติม แม้แต่ตอนกลางวันยังรู้สึก ได้ถึงความเย็นวูบที่ พัดผ่าน แล้วถ้าต้องไปเจอที่นั่นตอนเที่ยงคืนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือ เรื่องที่ ต้น หนุ่มขับรถต่างจังหวัด ที่ต้นหลงทางกลางดึก และเข้าไปในปั๊มที่ ไม่มีวันเปิดอีกแล้ว คืนวันนั้นต้นขับรถกระบะ กลับจากต่างจังหวัดหลังไปส่งของให้ลูกค้า เขาเลือกใช้เส้นทางลัดเพื่อให้ถึงบ้านไวขึ้น แต่เส้นทางนั้นมันเป็น เส้นทางเปลี่ยวที่ไม่มีรถผ่านมานานแล้ว เมื่อเขาขับมาเรื่อยๆจนเห็นไฟสลัวอยู่ไกลๆ ข้างหน้าเป็นป้ายซีดๆที่เขียนว่า ปั๊มน้ำมันเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ดูเหมือนป้ายจะผุพังจนตัวหนังสือ แทบหลุดหมดต้นคิดว่า คงยังพอมีคนอยู่บ้าง จึงเลี้ยวเข้าไป พอรถเข้าไปถึงด้านใน ไฟหน้ารถ ส่องไปเห็นตู้น้ำมัน เก่าขึ้นสนิม หลังคาปั๊มเต็มไปด้วยหยากไย่และฝุ่นหนาเตอะ ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงคน มีแต่เสียงพัด พัดผ่านป้ายเก่าดังสั่นเอียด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  แปลก ทำไมป้ายข้างทางยังเปิดอยู่ แต่ ในนี้เงียบแบบนี้ เขาพึมพำพลาง ดับเครื่องเพราะน้ำมันในรถก็เหลือน้อยเต็มที่ ขณะกำลังมอง ขณะกำลังมองหาดูแลปั๊ม เสียงคล้ายเหรียญตกพื้นดังแกล้ง อยู่แถวหน้าตู้ขายของเก่า ต้นหันควับ ไปทันทีแต่ไม่มีใคร เขาค่อยๆเดินเข้าไปดู ในตู้กระจก ยังมีขวดน้ำอัดลมขึ้นสนิมและขนมหมดอายุวางอยู่ แต่ตรงหลังคา หลังเคาน์เตอร์มีเงาคนยืน อยู่นิ่งๆเงียบๆ พี่ครับ ปั๊มนี้ยังเปิดไหมครับ ไม่มีเสียงตอบ มีเสียงมีเพียงเงานั้นยืนนิ่งเฉย เขายกมือจะไปเปิดประตูเข้าไป แต่ทันใดนั้นประตูมันขยับเอง แล้ว เสียงผู้หญิง แผ่วเบาก็ดังขึ้น อย่า อย่าเติม อย่าอยู่ อย่าเติม อย่าอยู่นะ ต้นช้าง รู้สึกขนลุกซู่ทั้งตัว เขารีบถอยหลัง ไปชนกับตู้เติมน้ำมัน ชนคนปลิวในตอนนั้นเองเครื่องยนต์ รถของเขาก็สตาร์ทไม่ติด เขาพยายามเท่าไหร่ ก็เงียบ มีแต่เสียงคล้ายคนเดินวนรอบรถเบาๆ เขาหยิบไฟฉายจากในรถและส่องไป รอบๆ ไฟฉายส่องไปเห็นเท้าผู้หญิง เปื้อนเลือด ยืนอยู่ข้างรถ ต้นเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงสาวผมยาว หน้าซีดเบือด ยืนมอง ด้วยดวงตาว่างเปล่า ปากของเธอขยับเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมานอกจากเสียงลมพัดผ่าน เบาๆ เขากรีดร้องและรีบเปิดประตูรถหนี แต่ ประตูฝั่งคนขับกลับเปิดไม่ออก เมื่อมือของผู้หญิงคนนั้น ค่อยๆเอื้อมมาจับกระจก แล้วลากปลายนิ้ว ไปมาช้าๆ เหมือนเขียนตัวอักษรบางอย่าง เมื่อ มองดีๆ เขา เห็นว่า เป็นคำว่า ตาย ต้นตะโกนสุดเสียงพยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง คราวนี้เครื่องยนต์ติดขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ เขาเหยียบคันเร่ง เต็มแรงรถพุ่งออกจากปั๊มทันที โดยไม่หันกลับไปมอง ระหว่างขับออกมาเขาเห็นในกระจกหลังเงาผู้หญิงคนนั้นยังยืนอยู่ทรง ที่เดิม แต่ที่หลอนกว่านั้นคือบนหลังคารถ มีเงาคล้ายคนเกาะอยู่ เขารู้สึกได้ว่า รถหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงก็บนหลังคาดังตึ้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 งเป็นจังหวะ จนเขาต้อง เหยียบเบรกกระทันหันรถส่ายไปมา ก่อนจอดข้างทาง เขาสูดหายใจแรง แรง หันไปมองกระจกหลังอีกครั้งไม่มีใคร แต่พอลง จากรถเท่านั้นเอง พื้น ถนนข้างล่างเต็มไปด้วย รอยเลือดเป็นทางยาว ต้นไม่กล้าอยู่ต่อ รีบขับรถ ต่อจนถึงตัวเมือง พอถึงปั๊มที่เปิดอยู่จริง เขารีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้พนักงานฟัง ชายแก่พนักงานปั๊มฟังแล้วหน้าซีด เอ็ง เอ็งไปปั๊มโน้นเหรอ นั่นมันปิดไปเกือบสิบปีแล้วลูก มีคนตายทั้งครอบครัวตอน รถระเบิดกลางปั๊ม ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย ต้นควัง แล้วพูดไม่ออก เขารีบมองกระจกหลังอีกครั้ง เห็นคราบมือเลือดจางๆอยู่ตรงกระจกหลังรถ ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน หลังจากคืนนั้นเขาไม่เคยใช้เส้นทางนั้นอีกเลย แต่บางคืนเวลาขับรถผ่านถนนสายเส้นนั้น เขายังเห็น แสงไฟสลัวๆของป้าย เขาปั๊มร้างส่องขึ้นมาในความมืด แล้วเอาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างตู้เติมน้ำมัน เหมือนรอใครบางคน กลับเข้ามาเติมอีกครั้ง สรุปนะครับ สรุปท้ายเรื่อง บางครั้งสถานที่ที่เราคิดว่าร้าง อาจ จะ ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เห็น เพียงแต่สิ่งที่อยู่อาจ ไม่ใช่คน และ บางดวงวิญญาณก็ยัง รออยู่ที่เดิม รอ วันได้เติมความแค้น ให้เต็มถังอีกครั้ง นี่คือเรื่องจริงที่ถูกเล่าต่อกันมาในชื่อ ปั๊มร้างผีดุ ขอบคุณ ที่ติดตามรับฟังรายการ ถ้าชอบเรื่องหลอนคืนนี้อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในเรื่องสยองครั้งหน้าคืนนี้ ขอให้นอนหลับฝันดี ถ้ากล้าพอ ออกไปขี่รถเล่นขับผ่านปั๊มนั้นดูสิครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่รับฟัง สวัสดีครับ